สวัสดีครับผมคำภาพาโชคยินดีต้อนรับนะครับเนาะ ที่สุภุชนทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็ได้มาตามปู่กระเบื้องแตกนะครับเนาะ เพิ่นจะให้แนวทางให้แบบใดนะครับเนาะเพิ่นว่าให้ให้ดอกผมเพิ่น ย้ำให้ตัวใดเน้นให้ตัวใด ได้จักหางได้ จักหางสินะพี่น้องนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเนาะ ครับตอนนี้แอดกำลัง ล่อปูเด้อล่อปูเพิ่นก่อน ไป นะครับนะ ชมพร้อมๆกับแบทเลยว่าปูเพิ่นให้แนวทางแบบไหนนะ ตามไปเลยครับ
นี่ก็มากวนตองวดก็ยังบ่ได้มาเนาะตองวดปู่ให้เจ็ดไปตัวเดียวบ่คือจังไดก่อน
เจ็ดตัวเดียวบุญ
เออตองวดเป็นจังไดต่อตองวดเป็นหยังก็ได้เลขเจ็ดตัวเดียวปู่
เอ้าบ้านนี่บอกเนาะ
โอ้ยังบ่บอกแต่ว่าเลขได้แล้ว
ได้แล้วบ้านบอก
โอ้
ฝันจังซี่ก็ฝันจังซี่เขาก็ได้บ้านเจ็ดตัวเดียวฝันว่า
ตั้งยังบ่บอก
มีโรงอันนึงเนาะเขาแยกแยกกันเนาะต่อฝันทั้งหมดเนาะ
ครับผม
โรงก็ก็ได้โรงแยกกันเขาเรียกว่าโรงก็ตีเป็นเจ็ดอืม
ครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้เป็นตีเป็นสี่อืม ผู้ก็
ล่องแยกกันหมายก็ว่าอย่างเรื่องขาดเครื่องบอกให้แยกแตกออกแนวไหน
เขาต้องแยกออกจากกันนี่ซื้อเขาแยกจากกัน
ส่วนที่ล่องแยกนี่แยกลักษณะใดปู
เอาออกคนละสิ้นเลยเนาะออกคนละสิ้นหาม
ออกคนละชิ้น
เออออกไปหามไปคนละ ข้างนะเขาหาม
ผ่าเครื่อง
โอ้พระตัดเครื่อง
ปะ เออตัดเครื่องนะ
อ๋อผ่าเครื่องตัดเครื่อง
โอ้ล่องตัดเครื่องเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออหามไปละเครื่องเขาเลยตีเป็น เจ็ดร่องนะ
ครับผม
ร่องสองอันเป็นเจ็ดสองอัน
ครับผม
บางก็เป็นสี่พร้อมมันบ่
ล่องสองอันล่องตีเป็นเจ็ดบอกปู
แมน กับสี่เด้อ่าเป็นไม่สี่เหลี่ยมก็ตีเป็นสี่ตัวเนาะ
โอ้ตีเป็นสี่ล่องตีเป็นสี่ก็เป็นเจ็ด
เออนั่นละ
ครับ
บานนี้ขึ้นรุ่นแล้วก็เลยมาเออเลยไปมา ย้ายพระประท่านไปบัน นิมิตเห็น นางสมาธิเห็นเลขสี่สี่เจ็ด
นิมิตนี่บ่แม่นฝันเนาะปูเนาะเป็นนั่งสมาธิ
นางสมาธิ
เห็นในนี่เห็นในสมาธิ
แมนสี่สี่เจ็ด กับห้าเจ็ด นี่ อยู่ห้าเจ็ดอยู่อยู่ข้อมือเพิ่นแต่มันออกหาน้อยข้อมือเด้
โอ้
แล้วส่วนนี้ก็เลยออกไปซะห้าเจ็ดนี่
อาจจะว่าเขียนไว้น้ำเนี้ย เขียนไว้น้ำเนี้ยกระเทียมมันออก
แต่ว่าที่
ตอนตอนนี้นี่ตั้งแต่ตอนวันนี้เขามีเลขมีเลขแล้วสามตัวคือสองตัวเดี๋ยวนี้
สองตัว
มีมีเลขลงลงศพนี่กับเจ็ดสี่
สี่สี่เจ็ด
ฮะ
ดิก สี่สี่เจ็ด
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 อ่า
เลขเลขที่ฝันเกี่ยวกับลงศพนี่เนาะ
แมน
ปูเนาะ
แมน
สี่สี่เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนก่อนปูเดี๋ยวเฝ้าเด้อมันสีหลงสนตอนนี้
อ่า กับหาเจ็ด
อืม
อืม
เลขลงศพ
อ่า เลข เลขลงศพปูโอ้บ่แม่นปูฝันเห็นลงศพ
เลขเลขนิมิต
นี่
นิมิตนั่งสมาธิ
นิมิตนี่ล่ะ
บ่แม่นนิมิต
นิมิตเด้เป็นเลขนิมิตเด้ฝันต่างหากเด้
นั่งสมาธิ
คนละคืนนี่ว่าห่วย
อ๋อลงศพนี่
เขาบ่เขาตีเป็นเลขซื้อแต่ว่ามาเขาเลขนิมิต
เฮ็ด โอ้เอาเว้าเรียงไอ้เลขฝันซะก่อนนี่นี่
อืม
อ่าเลขฝันนี่ลงศพปกติเป็นตัวเดียวกันคือเขาเ
โอ้
อ๋อ
ลขนิมิตจะเห็นได้ตัวเดียวกันมันเข้า
มันเข้าเข้ากันพอดี
โอ้มันเข้ากัน
กัน อ่า
อ่าลงศพนี่ได้เป็นตัวใดก็ปู
เอาลงศพนี่ตีเอาซื้อยังว่าห่วยเป็นตีเป็นสี่เกต
โอ้ โอ้ลงศพตีเป็นสี่สี่เจ็ด
อ่า
เป็นสี่เกตซื้อแต่ว่าเลขนิมิตนี่
สี่สี่เจ็ดซื่อ
เลขนิมิตเห็นสี่สี่เกต มันเห็น
เลขนิมิตนี่เห็นเป็นสี่สี่เจ็ด
เขียนสี่เจ็ดไป
เออมันเป็น
นิมิตนี่
คือว่านั่งสมาธิ
คือคือหลังจากฝันแล้วบอกค่อยมามาเปลี่ยนในเลขนั่งสมาธิ
เออแมนแมนแมน
เนาะ
เออฝันแล้วขึ้น
นิมิตนิมิตสี่สี่เจ็ด
หลังจากฝันเห็นลงศพขาดเครื่องแล้วนี่เนาะ
เออขึ้นรุ่นพี่
ขึ้นรุ่นมา
เออ
ปูกับมานั่งสมาธิ
เพราะว่านั่งสมาธิเออให้พระประธานไป ได้นั่งสมาธิ
ย้ายพระประธานไปจากนี่เนาะจากศาลานี่
เออเออเออ
ย้ายไปไว้กลางเดือนคุณแม่นบ่
เออได้นั่งสมาธิได้เห็น
อันนี้เลขลง้
โอ ไปนั่งสมาธิเราไปไปเห็นเห็น
เลขลงตีลง เลขฝันเลขฝันเลขฝัน
เห็นอยู่ใส่ละเลขเจ็ดเจ็ดสี่
เห็นอยู่เห็นอยู่มือเพิ่นล่ะ
เห็นอยู่มือเลย
เห็นอยู่มือภาพประธาน
ข้อมือที่ขาดเนี่ยบ่ปู
เออนั่นน่ะ
ข้อข้อมือพระประธานที่หักออกนี่บ่
นั่นล่ะเห็นอยู่หั่น
โอ้เห็นเป็นเจ็ดเจ็ดสี่
นั่งสมาธิข่อยข่อยได้ในนี่ว่ามีมีข่อยก็เลยมือมือเป็นลูกจังซี่นะลูก
ครับผม
ลูกเบิ่งเลขนะ
อืม
เห็นเป็นตัวนี่
เอาแล้วตัวที่บ่เอาตัวใดกับปูตัวที่ว่าออกห้าน้อยเราบ่เอาเนี่ย
ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดนั่น
ห้าเจ็ดเขียนไว้ได้ห้าเจ็ด
จดไว้น้ำเนี่ย
มันออกหาน้อยทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ห้าเจ็ด อืม โอ้ออกห้าน้อยทั้งบนทั้งล่างไปแล้วแต่ว่าก็บ่เป็นหยังมันทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เนาะปูเนาะ
อืม อืมนั่นน่ะ
อันนี้คือในส่วนของตัวตองวดเนาะปูเนาะ
อ่าต่อกลางงวดบานนี้กลางงวดเป็นซี่บานนี้ หลังจากนั้นสองสามคืนมา
ครับ
หลายมือละช่วงบอกเขาเจ้ามัน ก็เลยไปเรียนกรมแล้วจักสมงนึงละก็เลยปะ ไปขอ ตัวดีให้แม่ตะเคียนให้ งานโยมก็น่าจะหกตัวนะก็เลย
โอ
ครับผมโอ้
ไปนั่ง
้ย
มีเลขหกตัวน้ำอีก
เสียวหกตัวเป็นมาปู
เออก็เลยไปนั่งนะ นั่งพิงเพิ่นน่ะนะ นั่งเพิ่น
นั่งสมาธิอยู่หั่นละ
อ่านั่งพลิกขึ้นมาที่แรกให้เจ็ดตัวเดียวเอ้าก็เลยว่าเจ็ดตัวเดียวมันจะเอาไปซื้อก็จังไดก็เลยว่าจังซี่
อืมได้เขียนมาตัวหนึ่งก่อน
บัดนี้ก็เลยว่ามันเลยขึ้นมาสามที่แรกขึ้นมาสามตัววันนี้คือมาอีกสามตัวเป็นหกตัวเลยวัน
เอา
อืม
บาดนี้เตรียมจดเด้อจดดีๆเด้อหกตัวบน
เออ บัดนี้ศูนย์เก้าแปด
อ้าวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปูอ่าศูนย์เก้าแปดครับ
อ่า มันหกตัวเด้ก็สิบอก
อืม
ศูนย์เก้าแปด
อันนี้ก็เป็นเป็นฝันถึงกับแม่ตะเคียนเนาะ
อ่าเลขเลขเลขมานั่ง
สมาธิ
นั่งสมาธิ
นั่งเลขนั่งสมาธิ อยู
เก้าแปด่นะครู
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนตาทิพย์
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดสามตัว
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แม่น เจ็ดสามตัวนะ
นี่
โอ
จอ
อ่าศูนย์เก้าแปด
้ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดบ้านนี้คันมันเปลี่ยนจังซี่นี่ผู้สีตัดในลักษณะไหนศูนย์เก้าแปดนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ฮะสีตัดจังไหน
บัดนี้ บัดนี้ฟังเขาฟังเขาว่าบัดนี้เจ็ดสามตัวก็ได้
ครับ
ก็ได้ตีเป็นเจ็ด สามเลยบัดเจ็ดสามตัว
เจ็ดสามตรงนั้น
อืมเป็นเจ็ดสาม
เจ็ดสามตัว
อืม
ตีเป็นเจ็ดสาม
มันจะเปลี่ยนปัญหาเด้เป็นเจ็ดสามเลย ต้องเปรียบเผลอเด้ตัวตัวกันไว้ตัวไป
อืม ครับ
ตัวกันคือคือเจ็ดสามเป็นบนอย่างเดียว
เป็นบนอย่างเดียวเจ็ดสาม
อืม
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสาม
แม่น
ที่มาของเจ็ดสามก็คือเจ็ดสามตัวท้ายนั่นแหละเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นเจ็ดสามสุดท้าย
อืม
นี่แหละ ขึ้นที่แรกขึ้นตัวเดียวเนาะเพราะว่าโอ้ยขึ้นตัวเดียวซื้อว่าเป็นเนาะก็เลยวางทีนะได้ส่งจิตเข้าไปไหม
ครับผม
เจ็ดสาม
โอ
ส่ง้จิตเข้าไปก็เลยขึ้นมาปุ๊บเลย
ขีดไว้หลังนี้ก็ได้เจ็ดสาม
ครับ
นั่นแหละ ส่วนที่ นั่น
ก็คือศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะปูเนาะ
อืมมันคือออกมันสิออกไปแล้วเจ็ดสามตัวมันคือเป็นนั่น
เป็นเป็นไปได้ปู
เป็นไปได้แต่เก้าก็ยัง
อืมอืม
เออแต่
อืม
นั่นเนาะ
ตองเก้าตองยังยังมาแล้วเนาะ
เก้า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 เจ็ด
อืม นั่นแหละ
เนาะก็ยังออกเนาะ
อ่ะส่วนเลขบนก็เว้าพันน่ะเนาะบานนี้เลขล่างเลยบานเลขล่าง
โอ้โอ้เทียบไว้มาทั้งหมดนี่คือตีเป็นบนเบิด
บนหมดเด้มือ
บนเบิดเด้อชุดบนเบิดเด้อ
เออบนหมด
อืม
ส่วนเลขล่างนี่มื้อนี้ก็ ให้ ตัวเดียวเลยไปมื้อนี้เลขล่าง
ให้เน้นตัวเดียวไปเลย
แม่น เก้าสามตัวเดียว
เก้าสามตัวเดียวได้มาแต่ใส่คือมันคงถาวรป่านนี้ขึ้นเม็ดเดียวครั้งนี้เลย
มันก็เห็นเป็นตัวแล้วนั่งเห็นเป็นตัวแล้วก็บอกได้เนาะตัวเดียวเนาะ
ฮะ นั่งเห็นเป็นตัวโคโม่เลยบอกปู
แม่น
วังหนึ่งนั่นปูคนคนอยู่ในที่เบิงไล่สดปูวังหนึ่ง
อ่า
หนึ่งศูนย์เก้าสามมาสั่น
อ่า
ปูเว้าเลขเก้าสามเสร็จตกลงเหลือเก้าหนึ่ง
อืม
อืม
อ่าเบิงหนึ่งน่ะเก้าสามก็ดี
อ่า
เอาเลขล่างปูมานี่เลขล่างเก้าสาม
เก้าสาม พอได้นิมิตเห็นเลขแล้ว เนี่ยบานเลยเลยเขียนไว้เนาะบานเนี่ยมันขึ้นไปนอนฝันไว้ งุ้มกบจับกบกำเต็มมือจูรูเลย กำกบคือมันอยู่แล้ว
จับกบไง
แม่นเต็มมือ
อันนี้บ่ตีเป็นเลขกันว่าฝันเดียวนี่
บ่บ่ตีเป็นเลข คือว่า
ตีเป็นนิมิตหมายดี
มันดีว่ามันอยู่แล้วนะ กบก็เป็นเก่าคือเก่าเนาะ
กบก็เป็นเก้า
อืมอืมอืมเท่านั้น ว่าหลายตัวเลขล่างผู้ใดผู้ใดอยากซื้อเลขล่างตัวเดียวเอาตัว
ล้นล้น
เก้าสามโลนะปูเนาะ
อืมล้นๆ เก้าสามล้นๆ
จุดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดพวกนี้อันนี้คือเป็นเลขบน
เป็นเลขบนต้องงวด
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสามพวกนี้ก็คือเป็นเลขเลขบน
เลขบนเบิด เลขเก้าผู้ใดอยากซื้อตัวเดียวมา
ล่างเม็ดเดียวนี่ก็คือเก้าสามนะปูเนาะ
เอาเก้าสาม
นอกเหนือไปจากนั้นก็คือความบังเอิญ
อ่า
มานี่
อืม
บังเอิญของมือนี่นี่คือ รถรถเปลี่ยนป้ายเนาะปูเนาะ
เอาลูกเป็นไปมันคือ
รถเปลี่ยนป้ายพอดีเป็นความบังเอิญพอดี
เออเป็นยังคือมันลงใส่ก็เจ็ดสี่ต้องหมดทันเดียว
อ่าเลข
มันดึง
เลข ป้ายทะเบียนรถปูบัดนี้เขียนนะ เลขป้ายทะเบียนรถปูเมื่อนี้ได้ป้ายมาใหม่ๆสดๆร้อนๆ
อืม อืม
ออกฮ้อนวาบ
อืม มันเคยออกได้มันออกหมดมันก็ตรงๆเลย
ๆครับ
เลข
ป้ายเก่าออกเบิดสุโตแล้ว
เลข ป้ายทะเบียนรถ
ออกวัดออกฮอดเลขเก้าออกฮอดเลขไทย
ป้ายเก่าออกเบิดสุโตแล้วเมื่อนี้คือว่าประเดิม ไม่สดยศติงก็คือป้ายไม่ป้ายทะเบียนรถนั่นล่ะไป
มือนั้นเขาเจ้ามาเจิมรถ รถป้ายแดง ออกข้างน้อยถึงบนข้างล่างเขาเจ้าจึงเงืดเนาะออกได้ยังไงออกทั้ง้สามตัวเลย
โอ ครับ
สามตัวเลย
เลขป้ายทะเบียนรถตัวใดก็เหรอ
เจ็ดสี่หนึ่งสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสาม
มีมีมีเพิ่นก็ตัวเลยต้องคอยบอกเลย
เออเจ็ดสี่หนึ่งสามอยู่ใน
แมนเบิดตัวนี้ปู
เออแม่นบ่เลย
อยู่ในเข้าโค้งนี่เบิดตัวนี้
เอาข้อมูล
เขียนลงไว้น้ำเลยก็ได้
อย่าลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเด้อบาดนี้เนาะปูเนาะ
ต่อเลยค่ะ
อ่า
เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันว่าปู
เป็นเรื่องเดียวกันแหละ
นี่เห็นว่าเจ็ดสี่นี่ก็อย่าลืมว่าเจ็ดหนึ่งมาเข้าป้ายทะเบียนนี่เจ็ดสี่หนึ่งสาม
อืม
เนี่ยเห็นว่ามาบังเอิญนี่ มาบังเอิญตรงกับเลขป้ายทะเบียนรถมือนี่พอดี
บัดนี้ผู้เขาเจ้าถือถือว่าหัน สี่ห้าแสนเขาเจ้าก็ได้
ครับ
เจ็ดเจ็ด คือกันนี่เจ็ดสามตัวกันก็มาเจ็ดสามคือเขา
เอาเขาเจ้าได้มาแต่ใส่ได้เลขมาถืองวดบางหนึ่งอันปู
เมื่อเอาอยู่ไม่แต่เที่ยนี่หรอก
มาเอาอยู่แม่ตะเคียนที่นั่งปูนั่งสมาธินี่เนาะ
งาน
หลัง หลังจากอ่าปูนั่งสมาธิก่อนเพิ่นค่อยมาเอาเฮ้อเขามาเอาก่อนค่อยปูนั่งสมาธิ
คอยมานั่งคอยนั่งก่อนเพิ่นหมอเพิ่นว่าตั้งเมื่อวานนี่ไหม
โอ้เพิ่นมาเอาเมื่อวานนี่เอาเขาว่าได้เลขตัวเดียวกันเพิ่น
อ่า เพิ่นก็เพิ่นว่าเขาส่งเขาโทรศัพท์ว่าแม่ตะเคียนส่งเขามาไม่ใช่โทรศัพท์เพิ่น
เลขยังล่ะปู
เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามคือกันนะเอ้า
โอ้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสามคือกัน
เออเอ้ามันไม่ได้ตัวเดียวกันเด้เขาว่า
โดยที่บ่ได้เตรียมกันมาก่อนบ่ได้ถามบ่ได้หยังกันมาก่อน
บ่ บ่บ่แล้วบ่ได้ทำ
เพิ่นมาเพิ่นก็มาทำพิธีอยู่แม่ตะเคียนนี่เลย
เขียนนี่กันนึงนะ
อ่าอ่า
อ่า
เมื่อก่อนมันก็ถ่ายโทรศัพท์มันก็ขึ้นมาเนี่ย
ญาติโยมมาญาติโยมมาเอา
เออ
เอาเลขอยู่แม่ตะเคียน
มันมันส่งเข้ามาใส่โทรศัพท์
หลังจากที่แล้วเบ็ดเสร็จแล้วทั่วโลดีปู่ค่อยไปถามมันบ่
เขียนไม่นี่ก็ได้
งาน
ไปถามว่าได้เลขตัวใดจังซั่นบ่
อ่า
มาตรงกันพอดี
ตรงกันพอดี
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสาม
นั่นแหละ ว่ามันตรงกันคักกันว่า เมื่อก่อนเขาเจ้าก็ส่งเขาโทรศัพท์เพิ่นเด้
ครับผม
มันถ่ายรูปไปมามันเข้าโทรศัพท์เพิ่นเอง
เขียนไม่นี่ก็ได้ญาติโยม
ครับ
เออมันเป็นซั่นมันบังเอิญนี่แหละ
มาเอาจากแม่ตะเคียน เจ็ดเจ็ดสาม
นั่นล่ะ แต่ผู้บ่เชื่อก็บ่เชื่อเนาะ
โอ้มันเป็นเลขตัวเดียวกันแล้วเจ็ดสามบ่เป็นหยังดอกนะ
อืม อืม
บัดนี้เอามารถบัดนี้เอามาจึงให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวบัดนี้ นี่บัดนี้ก็สิว่างไว้นี่รถที่บ้านเอา
อืมอืม
ว่างไว้หนาปูตักปูนี่ละ
อืม
เออมันค่อยขัง
อืมอืม
เอาเด้อครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวสิสรุปให้ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
เอาเลยตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของปู่กระเบื้องแตกสำหรับงวด อ่าวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกห้าครับเลขต่องวดของปู่กระเบื้องแตกอ่าตอนแรกเพิ่นให้เจ็ดมาตัวเดียวเม็ดเดียว อ่าแต่ว่าเพิ่นก็ได้มาแล้วล่ะตัวเลขแต่ว่าเพิ่นยังบ่ท่านอ่าอยากบอกนะครับเมื่อนี้แอดออกจากโรงพยาบาลหลังจากผ่าตัดมาก็แวะมากับคารวะปู่ปู่เพิ่นก็ อ่าให้โชคให้ชัยมา โดยการ เลขที่เพิ่นได้ต่องวดมากก็คือเลขฝันต่อกันฝันว่าโล่งขาดเครื่อง อืม ฝันว่าโล่งขาดเครื่องปูตีเป็นสี่เจ็ด แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเลขชุดนี้สิเป็นบน เป็นสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดเพิ่นตีไว้สองแง่ ส่วนสี่สี่เจ็ดเป็นเลขปูมานั่งสมาธิเห็นนิมิตวันต่อไปเป็นเลขนิมิตนั่งสมาธินี่ล่ะมาอ่าเห็นอยู่มือพระพุทธรูปนะปูเนาะ
แม่น
เป็นสี่สี่เจ็ดนั่นมาปู
แม่น
อ่าบาดนี้มันก็ มาประกอบกันพอดี แม่นบ่ปู
แม่น
แล้ววันนี้หลังจากหันมาปูได้มานั่งสมาธิอยู่แม่ตะเคียน แม่ตะเคียนที่เพิ่นถือเลขอ่าจักแสนกับปู
สี่แสนห้าแสน
สี่แสนห้าแสนเพิ่นถือนี่ ปูก็เลยมานั่งสมาธิขอโชคขอชัยได้มาถึงหกตัวครับพ่อพี่น้องครับ ได้มาถึงหกตัวซึ่งตัวเลขที่ได้ก็คือเก้าศูนย์เก้าแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฟังไหมนะครับเด้อศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ว่าในส่วนตัวปูเองเนี่ยปูมาตีออกเป็น เป็นสองอย่าง เจ็ดสามตัวปูตีเป็นเจ็ดสามไว้น้ำ นี่ครับ ความบังเอิญของเลขเจ็ดสามบ่ว่าจะเป็นสี่สี่เจ็ดหรือว่าห้าเจ็ดเนี่ย มันมาบังเอิญกับกับป้ายทะเบียนรถปูซึ่งมาใหม่ล่าสุดมือนี้ โดยที่ปูก็บ่ได้รู้ดอกว่าเลขป้ายทะเบียนสิได้มา ปูบ่รู้ นะครับจนผมได้เอามาให้มือนี่ล่ะ ป้ายทะเบียนนะเอามาให้มือนี่บังเอิญว่าป้ายทะเบียนรถ ปูเนี่ยได้เป็นเจ็ดสี่หนึ่งสาม เจ็ดสี่หนึ่งสามคันสีมาจับ หน้าชนหลังจับชนไปชนมากะสิเห็นได้ว่ามันตรงกันกับเจ็ดสาม ตรงกันกับสี่เจ็ด ตรงกันกับหนึ่งสี่ไอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่มูนี่ละตรงกันตรงเพราะหยังเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน นะนะ อ่าเจ็ดสามก็ตรงแต่ว่าบัดนี้ประเด็นสำคัญของมือนี่ปูให้เน้นเลขล่างหางเดียว ไม่ต้องกลับ อ่าคือล่างผู้ใดมักล่างนี่ซุ่ม ผู้ใดว่าอยากซื้อหลายนะ แบบงบหน่อยจังสินะ ใส่ตัวเดียวกันไปเลยเก้าสามเลยล่างไม่ต้องซื้อขึ้นเทิง อ่า เก้าสามตัวเดียวสันตนปูนะ
แม่น
ผมเอาถือว่านี่
ถือ
อ่านั่นเห็นว่าชัดเจนมัน
คือสี่สี่เจ็ดนี่เนาะสี่สี่เจ็ดนี่เลขสี่อาจจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้เด้มันมีสีแดง
ครับผมเลขสี่อาจจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้
สี่เป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ได้คือเราเด้
ครับผม
มันเป็นกัน
เออ
ต่อต่องวดเนาะมันเกิดมาเข้ากับตัวนี้คือเขา
ครับสี่สี่เจ็ดนี่สิว่าเป็นสองเจ็ดซะบ่ปูสว่าสัน
บ่เป็น
ปูเคยเปลี่ยนนี่เลขปูเคยเปลี่ยนให้บ่แปดสองตัวจื้อได้บ่
มันบ่แม่น มันเจ็ดสามตัวมันบ่เปลี่ยนดอกสองเจ็ด
โอ
มันต้องเป็นเจ็ดสาม
้ บ่แม่นนี่แหม่สี่สี่นี่แหม่
บ่แม่นสี่สี่มันบ่เปลี่ยน
บ่
มันเจ็ดสามตัวมันสิเป็นเจ็ดสองได้จังมันเป็นเจ็ดสาม
โอ
มันเป็นเจ็ดสามตัวเนาะ
้โอ้โอ้โอ้แม่นแม่นซะเนาะ
คันเจ็ดสองตัวนี่เจ็ดสองอยู่
ครับ
มันได้มาสามตัวเด้
จำได้ว่างวดนั้นปูให้มาปูให้แปดสองตัว
แปด แปดสองสองมันแม่นอยู่มันเป็นสองตัว
มันออกแปดสองเนาะ
<laughs> มันเป็น
ปูให้แปดแปดออกแปดสอง
อันนี้มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเจ็ดสองตัวเนาะมันเป็นเจ็ดสามตัวเด้
โอ้
มันต้องตีไปตีไปจังซั่นเด้ตีไปตามน้ำมันเด้
ครับผม
แม่นบ่ แต่ผู้ใดสนใจก็เจ็ดสองก็เอาแล้วแต่ของมันเขาไว้ตีไปเนาะ
ครับผม แต่ว่าข่อยให้ตัวนี้เนาะที่
ต้องให้ตัวนี้
เออเอา
เราจะที่หาเอาบัดนี้
เอาของสันตัวกะที่ชัดเจนเนาะ
คือ
เอฟ ซี ก็ได้
บัดนี้ส่วนบนคือเจ็ดก็ย่างเจ็ดไว้ให้
วิ่งเดี๋ยวปูปูเริ่มให้วิ่งนี่นี่วิ่งบนนี้หยัง
วิ่ง วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
วิ่งบนวิ่งเจ็ด
ล่าง
วิ่งล่าง
เก้า
วิ่งล่างเก้าวิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างล่างเก้านะครับ
เออท่าน เออท่านั้นน่ะ
อ่า
ไปอยากแล่นก็แล่นไปตัวนั้นอย่างเงี้ย
ครับผมผู้ใดมากเมีย
เออนั่นน่ะ
เอาเอาสั่นเนาะปูสั่นเนาะ
เออ
วันนี้รบกวนปูซ้ำนี่นี่มันเรียกก็ได้แล้วป่ะเนี่ย
เออ
เขาก็กินอิ่มแล้วก็จีอำลาผ้าจากตัวนี้เนาะปูเนาะ
เออ
ขอบคุณปูหลายครับขอบคุณปู
อ่าเจริญพรเจริญพรเออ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 
ขอบคุณครับผม ครับผม คลิปนี้เนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุภุสุคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ อืมเข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่น้องเนาะ ทางแอดก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ถ้ามักจังสื่อเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แอดเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับ ขอให้ เอฟ ซี รวยๆปังๆสุขบุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคลิปนี้ก็เข้าว่าสวัสดีครับผม